เวลาที่เราซื้อเสื้อผ้า เราจะเลือกซื้อที่ราคาหรือคุณภาพของสินค้ากันคะ และถ้าหากคุณเป็นผู้ผลิตเอง คุณจะนึกถึงต้นทุนก่อน หรือนึกถึงคุณค่าของสินค้าที่คุณกำลังจะขายคะ และนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมคนถึงซื้อแบรนด์เสื้อผ้าดังๆ ทั้งที่มีราคาสูง และบางครั้งก็หาซื้อยากมากๆ ลูกค้ากลุ่มนี้เชื่อและให้คุณค่ากับสินค้า เพราะมีความเชื่อในคุณภาพของเนื้อผ้า สัญลักษณ์ของแบรนด์ที่ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ หรือใส่แล้วใครก็รู้จัก หรือแม้กระทั่ง impress กับงานดีไซน์ หรือตัวสินค้าสามารถบอกสถานะทางสังคมของเขาได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะจะมีสองสิ่งนี้เท่านั้นค่ะ ที่ทำให้แยกลักษณะงานออกแบบให้ต่างกันได้โดยสิ้นเชิง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ อันแรก การออกแบบโดยมีต้นทุนเป็นตัวกำหนดค่ะ ก็คือ Design to Cost นั่นเองค่ะ อธิบายง่ายๆเลยก็คือ เรามีการตั้งทุนขึ้นมาแล้ว ดังนั้นราคาวัสดุ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะรวมอยู่ในงบประมาณที่เรากำหนดเอาไว้ค่ะ ซึ่งราคาต้นทุนผลิตจะอยู่ที่การเลือกใช้คุณภาพของวัสดุ ความยากง่ายของดีไซน์ และจำนวนของการผลิตค่ะ หมายความว่ายิ่งผลิตเยอะราคาก็ยิ่งถูกลงค่ะ การออกแบบลักษณะนี้จะช่วยทำให้เราจำกัดคุณภาพของวัตถุดิบได้ค่ะ อันที่ 2 การออกแบบที่สร้างคุณค่าสูงสุดให้กับลูกค้า หรือ Design to Value ค่ะ คือการออกแบบในลักษณะที่ลูกค้าต้องการมาก หรือว่ามีความเชื่อด้วยมากที่สุด เป็นการนำเอาความเชื่อและประสบการณ์ มาเติมเต็มความต้องการของลูกค้าเราค่ะ อาจจะมาจากปัญหาของลูกค้าที่เคยเจอ หรือการหาข้อมูลว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเราเป็นยังไง การหาว่าอะไรคือตัวกระตุ้นในการซื้อของลูกค้าค่ะ แบบดีไซน์ หรือโทนสี หรือวัสดุที่นำมาใช้ โดยการนำข้อมูลที่ได้research มาเป็นหลักในการออกแบบค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากลูกค้าของคุณให้คุณค่าด้านสิ่งแวดล้อม ผ้าที่เราใช้ก็ควรจะเป็นผ้ารีไซเคิลหรือผ่านการย้อมสีธรรมชาติ แทนการย้อมจากสารเคมีค่ะ หรือถ้าหากลูกค้าของคุณให้คุณค่าในเรื่องรูปร่าง ผ้าที่เราใช้ก็ควรจะเป็นผ้าที่ตัดเย็บแล้วทำให้เขาโชว์สรีระ ผิว หรือหน้าท้องแบนราบได้อย่างมั่นใจค่ะ หรือถ้าหากว่าลูกค้าของคุณชื่นชอบงานดีไซน์ ใส่แล้วคุ้ม ผ้าที่เราใช้ต้องเป็นเนื้อคุณภาพดี และก็ตัดเย็บดีค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานได้ระยะยาวค่ะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มทำแบรนด์นะคะ และถ้าหากคุณกำลังมองหาโรงงานตัดเย็บคุณภาพเกรด A แวะเข้ามาหาเราสิคะ หรือสอบถามข้อมูลงานผลิตกับเราได้นะคะ ตามข้อมูลที่ให้ไว้ในแคปชั่นเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ